สวัสดีค่ะ หลังจากเราฟังคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาดูคุณสมบัตินะคะของตัวกระเทียมอัดเม็ดนะคะ กับน้ำมันปลานะคะ ว่าจะมีคุณสมบัติในการช่วยเรื่องการดูแลสุขภาพหัวใจเราได้อย่างไรนะคะ ผ่านการสาธิตอย่างง่ายนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราคุยไปเมื่อกี้นะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ Nutrilite Garlic นะคะ หรือว่ากระเทียมอัดเม็ดนะคะ ทั้งหมดนะคะมี 150 เม็ดนะคะ รับประทานหลังอาหารทันทีนะคะ มื้อละ 1 เม็ดวันละ 3 มื้อนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเม็ดผลิตภัณฑ์กันนะคะ ลักษณะของเม็ดผลิตภัณฑ์จะเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูคุณสมบัติของเขากันเลยนะคะ ค่ะ ก็เริ่มจากนะคะ ใช้แก้วนะคะสาธิตนะคะ ก็ใช้แก้วใบใหญ่นิดนึงนะคะ โอเคนะคะ นี้เราก็จะใส่น้ำนะคะ ใช้น้ำเปล่าเนี่ยค่ะ แทนเลือดนะคะ ในหลอดเลือดของเรานะคะ ทีนี้ก็จะใช้น้ำมันพืชนะคะ จะใช้ตัวน้ำมันพืช มาแทนคอเลสเตอรอลนะคะ ที่ลอยอยู่ในหลอดเลือดของเรานะคะ ก็เทน้ำมันพืชประมาณ 1 ช้อนชานะคะโดยคุณสมบัตินะคะของน้ำกับน้ำมันเนี่ยมันก็จะไม่เข้ากันอยู่แล้วนะคะ ก็คือแยกชั้นกันอยู่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะ ว่าเห็นไหมคะน้ำกับน้ำมันเนี่ยจะแยกชั้นกันอยู่นะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะใช้กระเทียมนะคะ อัดเม็ดนะคะ ที่หนูเตรียมไว้แล้วนะคะ บดนะคะ เราก็โรยลงไปนะคะ บนน้ำมันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูนะคะ ใช้ช้อนคนนะคะ เรามาดูการแตกตัวนะคะ พอเราทานกระเทียมอัดเม็ดนะคะ คุณสมบัติของเขานะคะ จะช่วยในการทำให้คอเลสเตอรอลนะคะ แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ร่างกายก็จะนำไปกำจัดทิ้งได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่เหลือตกตะกอนนะคะ อยู่ในหลอดเลือดของเรานะคะ เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำมันนะคะ เมื่อกี้นะคะ ก็จะแตกเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ค่ะ ร่างกายก็จะกำจัดทิ้งได้ง่ายนะคะ ไม่สะสมอยู่ที่หลอดเลือดนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้หลอดเลือดตีบตันนะคะ ถ้าเกิดมีคอเลสเตอรอลสะสมอยู่ในหลอดเลือดมากเข้านะคะ ก็จะทำให้หลอดเลือดนะคะ ตีบตันแล้วก็แตก เปราะแตกได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ การเริ่มแรกของเราก็จะเริ่มพบว่า เราจะเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ โอเคค่ะสำหรับอันนี้ก็คือวิธีการสาธิตนะคะ กระเทียมนะคะ อย่างง่ายนะคะ โอเค เดี๋ยวตัวถัดไปเลยนะคะ ตัวถัดไปนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์น้ำมันปลาชนิดแคปซูลนะคะ 1 ขวดนะคะ มีทั้งหมด 90 เม็ดนะคะ ลักษณะของผลิตภัณฑ์จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแคปซูลใสสีเหลืองนะคะ รับประทานนะคะ หลังอาหารทันทีเช่นเดียวกันค่ะ วันละ 1-2 เม็ดนะคะ หลังอาหาร เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะ วิธีการสาธิตนะคะ ตัวน้ำมันปลานะคะ จะช่วยลดไตรกลีเซอไรด์นะคะ ถามว่าไตรกลีเซอไรด์มาจากไหนนะคะ ก็จะมาจากอาหารนะคะ ประเภทน้ำมันพืชนะคะ กะทินะคะ หรือแม้แต่จากของหวานนะคะ ประเภทน้ำตาลนะคะ ถ้าเรากินอาหารเหล่านี้นะคะ โดยที่มากเกินไปร่างกายนำไปใช้ไม่หมดนะคะ ร่างกายก็จะเปลี่ยนนะคะ ไปเป็นไขมันในรูปไตรกลีเซอไรด์นะคะ แล้วก็สะสมอยู่ในหลอดเลือดของเราได้นะคะ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยค่ะจะทำให้เลือดของเรานะคะข้นหนืดนะคะ แล้วก็จับตัวเป็นก้อนที่เราเรียกว่าลิ่มเลือดนะคะ ถ้าร่างกายเรามีลิ่มเลือดนะคะ ก็จะ เพิ่มความเสี่ยงนะคะ ในการทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยอุดตันอย่างฉับพลันนะคะ แล้วก็ทำให้เส้นเนี่ย แตกได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นเลือดอุดตันฉับพลันนะคะ เส้นเลือดแตกเนี่ยก็จะทำให้ ถ้าเป็นอวัยวะที่ไม่สำคัญมากก็อาจจะเป็นแค่อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นอวัยวะที่สำคัญมากอย่างเช่นตรงหัวใจนะคะ หรือว่าในส่วนของหลอดเลือดสมองนะคะ ก็จะทำให้เสียชีวิตได้ทันทีนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนนะคะ ในการที่เขา น้ำมันปลาเนี่ยสามารถที่จะละลายลิ่มเลือดได้อย่างไรนะคะ เราก็จะใช้แก้วใบเล็กกว่าการสาธิตกระเทียมนิดนึงนะคะ ทีนี้เราจะมาจำลองนะคะ ตัวลิ่มเลือดนะคะ ก็คือเราก็จะใช้ น้ำมันเนี่ยค่ะ เราใส่น้ำมันลงไปนะคะ กับปริมาณประมาณเนี้ยค่ะ แค่นี้นะคะ ทีนี้ก็เราจะใช้น้ำผสมสีแดงนะคะ แทน เลือดของเรานะคะ ก็คือใช้สีผสมอาหารสีแดงก็ได้ค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้เป็นน้ำหวานนะคะ อย่างพวกอุทัยทิพย์อะค่ะ เพราะว่าการที่เราใช้ตัวน้ำหวานนะคะ มันจะมีการข้นเหนียวจนเกินไปนะคะ ในการสาธิตเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันปลาเยอะไปเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ น้ำผสมสีแดงนะคะ ถามว่าใช้เท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนชา โอเคนะคะ ตักมา 1 ช้อนนะคะ แล้วก็ หยดลงไปนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะจะเป็นก้อนนะคะ ก้อนเล็กๆนะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เป็นก้อนนะคะ แล้วก็พอเราเขย่าเห็นไหมคะ มันก็ไม่ละลายนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการจำลองลิ่มเลือด นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเจาะน้ำมันปลาใส่ลงไปนะคะ 1 เม็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติของเขานะคะ ในการละลายลิ่มเลือด จะใช้วิธีเขย่าก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ ช้อนคนนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เนี่ย ลิ่มเลือดที่มันเป็นก้อนนะคะ ตอนนี้แตกตัวนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะยกกล้องนะคะ ส่งเข้าไปในแก้วให้ดู เห็นชัดไหมคะ นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลัง แล้วมันดียังไงนะคะ เมื่อ ตัว เรารับประทานน้ำมันปลาเข้าไปนะคะ ก็ไปละลายลิ่มเลือดแบบนี้ค่ะ ทำให้ลดนะคะ ความเสี่ยงของการอุดตันฉับพลันนะคะ ในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็เลือดเรานะคะ นี่เดี๋ยวหนูจะเทให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำมันเนี่ยปกติมันจะข้นๆเหนียวๆนะคะ แต่เราทานน้ำมันปลาเนี่ยเลือดเราก็ จะไม่ข้นเหนียวนะคะ แล้วก็ไหลเวียนดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการนะคะ สาธิตผลิตภัณฑ์นะคะ กระเทียมอัดเม็ดแล้วก็น้ำมันปลาอย่างง่ายมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ เพื่อนๆลองนะคะ ไปฝึกสาธิตกันดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ